สวัสดีครับ วันนี้พบกับร้าน BoboRadioShop เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาโปรแกรมช่องตัว Vertex Standard นะครับ Vertex Standard ตัวนี้นะครับ VX424A-2-5 นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีตัวสายโปรแกรม เหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านใดที่สั่งซื้อจากทางร้านก็จะมีอุปกรณ์ สายโปรแกรมแล้วก็ตัวโปรแกรมครบชุดพร้อมใช้งานเหมือนเดิมนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นของลูกค้านะครับ คือแบตเสื่อมแล้วเนาะเราก็จะใช้ตัวนี้แทนนะครับ ใช้ตัวนี้หนีบเข้าไปแทนนะครับ ปกติถ้ามีแบตก็เสียบแบตได้เลยนะครับ เสียบแบตได้เลย ตัวนี้เราจะเป็นป้อนไฟเข้าไปนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ เสียบขั้วบวกขั้วลบนะครับ ทีนี้เราก็เสียบ ตัวสายโปรแกรมนะครับ เสียบเข้าตรงนี้เลย เสียบเรียบร้อย ตรงนี้ก็เปิดได้เลยนะครับ ปกติก็อยู่ประมาณ 8 โวลต์นะครับ 8 โวลต์ครับ ประมาณนี้ 8 นิดๆนะครับ เปิดนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ เครื่องก็จะติดปกติแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะเสียบเข้าไป ในคอมพิวเตอร์นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปเจอกันในคอมต่อนะครับ เรามาต่อกันในคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้เราก็มาในคอมแล้วนะครับ ทีนี้ เรามาดูกันก่อนว่าเป็น Windows 11 Pro นะครับ อันนี้จะ test ให้ดูเลยว่าเป็น Windows 11 Pro จริงนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะให้ดาวน์โหลดมาเหมือนเดิมเนาะ วิธีการดาวน์โหลดก็เหมือนเดิมครับ โหลดมาแล้วก็ รอแตกไฟล์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะรวบรัดเลยเนาะ เพราะว่าแต่ละเบราว์เซอร์แต่ละคอมแต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันนะครับ สรุปคือดาวน์โหลดมาไฟล์ที่ทางร้านส่งลิงก์ให้นะครับผม สำหรับคนที่ซื้อสายโปรแกรมชุดสายโปรแกรมของเรานะครับ เราก็จะดูแลเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้พอโหลดมาปุ๊บนี่นะครับ สมมติว่าโหลดมาแล้วเนาะ โหลดมาเราก็จะได้ไฟล์แบบนี้นะครับ ไฟล์มาแบบนี้มาเลย มาดูที่ไฟล์นะครับ นี่นะครับ ไฟล์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลบตัวนี้ออกก่อน จะได้ทำไปพร้อมๆกันนะครับ ไฟล์ปุ๊บ เวลาได้มาห้ามดับเบิลคลิกเข้าไปแบบนี้นะครับ ถ้าเปิดแบบนี้ก็จะเปิดหลายรอบจะงงนะครับ แบบนี้ไม่เอานะครับ กดออกครับ มาที่ไฟล์ตรงนี้ครับ คลิกขวาครับ มาเลือก WinRAR นะครับ Extract here ครับสำหรับใครที่ ไม่มีโปรแกรม WinRAR นะครับ ก็จะไม่ขึ้นเป็นไฟล์แบบนี้นะครับ ให้ แนะนำให้ลงเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ setup เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ทีนี้เราก็มากดรหัสผ่านนะครับ 00 แบบนี้นะครับ กดไป เรียบร้อยครับ ก็จะมีไฟล์ขึ้นมาแบบนี้ คือตรงนี้ลงโปรแกรมตัวนี้ไปแล้วนะครับ ตัว ไดร์เวอร์ นะครับ แล้วก็มาตรงนี้เลย 78 ลอง setup ดูนะครับ ซึ่งปกติถ้าเป็นตัว Windows 11 จริงๆ จะใช้งานไม่ได้นะครับ จะใช้งานโดยตรงไม่ได้นะครับ จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แต่วันนี้เรามีวิธีแก้ปัญหานะครับ เรามีวิธีแก้ปัญหาคือเราจะมีโปรแกรม เป็นจำลองนะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า VM นะครับ โปรแกรม VM ตัวนี้นะครับ โปรแกรม VM ตัวนี้เลย โปรแกรม VM ตัวนี้จะเป็น Windows XP นะครับ นี่ครับ Windows XP นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ เป็น Windows XP นะครับ นี่ครับ Windows XP ครับ เป็น Windows XP นะครับ XP นะครับ ตัวนี้ วิธีการเราก็จะลากตัวนี้ลงไปนะครับ ลากตัวไฟล์ตรงนี้ลงไปเลยนะครับ จะทำให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ ลาก มาอย่างนี้ นี่ครับ เรามาอยู่ใน Windows XP กันเลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้ จะเป็น Windows XP ที่อยู่ใน Windows 11 อีกทีหนึ่งนะครับ เผื่อทุกท่านไม่เข้าใจเนาะ จะเป็น Windows XP ที่รันผ่าน VM อีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเอาให้ดูเลยนะครับ เรามาโหมดเต็มจอนะครับ ตอนนี้เรามาโหมดเต็มจอแล้วนะครับ โหมดเต็มจอเลยนะครับ ทีนี้เราเข้ามาปุ๊บ เราก็มากด โฟลเดอร์กันนะครับ RS232 ก่อนนะครับ แล้วก็มา setup กันเลยครับ setup กันเลยนะครับ setup แบบนี้ไปเลยนะครับ นี่ครับ setup เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ เราก็ setup ตัวนี้ไปเลยก็ได้ครับ จะได้ ง่ายๆนะครับ setup ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูแก้ปัญหาตัว สายโปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับเผื่อ อ่านไม่ได้หรือว่าไม่คอมพิวเตอร์ไม่เห็นนะครับ เราต้องมาดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวลงโปรแกรมตัวนี้ไปก่อนนะครับ นี่ครับ ลงโปรแกรมเสร็จเรียบร้อย ไม่ต้อง reset ก็ได้นะครับ ลองดูก่อนเนาะ นี่ครับ จะเป็นตัว CE 78 ตัวนี้นะครับ CE 78 ตัวนี้นะครับ ลำดับแรกที่เราต้องทำคือเราต้องดูก่อนว่า คอมพิวเตอร์เห็นสายโปรแกรมนะครับ คลิกขวา ตรง My Computer นะครับ แล้วก็มาที่ Manage นะครับ Manage ครับ แล้วก็มาที่ Device Manager นะครับ แล้วก็มาที่ Port Com and LTP นะครับ นี่ครับ ตัวนี้คือ เราเห็น ตัวสายโปรแกรมแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวสายโปรแกรมอยู่ที่ COM 4นะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ รองรับได้แค่ COM 4นะครับ 1 2 3 4 แค่นั้นนะครับ ตัวนี้ COM 1เป็น Community Port นะครับ ตัวนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ เราจะเป็น COM 4นะครับ มาดูกันต่อครับทีนี้ ทีนี้มาตรงนี้เสร็จปุ๊บเรามาดูใช้เวอร์ชัน CE 78เวอร์ชัน1นะครับ ตัวนี้สำหรับ VX 420A CD นะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็มากดอัปโหลดนะครับ อัปโหลดใหม่นะครับ กดปุ๊บ ก็ตรงนี้ปิดวิทยุ ตรงนี้ปิดวิทยุไว้นะครับ ก็มาเปิดอีกรอบนะครับ เปิดปุ๊บ แล้วก็จะอ่านนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ ใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ กดอัปโหลด upload incomplete นะครับ ก็จะเป็นมาแบบนี้เลย มาแบบนี้เลยนะครับ ตัววิทยุก็วางไว้ได้เลยนะครับ วางไว้ได้เลยนะครับ ก็จะมาเป็นแบบนี้เนาะ ตัวก็จะมีช่องความถี่แบบหลากหลายเยอะแยะนะครับ ตรงนี้เอาเป็นแค่ช่อง 1 กับช่อง 2 เนาะสำคัญแค่นั้นนะครับ วิธีการง่าย ๆเลย ตัวนี้วิธีการง่ายๆก็คือ จะมีตัวนี้คือเป็นตัวที่หน้าจอนะครับ หน้าจอที่เราจะโชว์นะครับ ปกติเราก็จะเป็นช่องความถี่ที่เราต้องการหรือว่าเป็นตัวอักษรที่เราต้องการก็เลือกได้นะครับ กดเหมือนทั่วๆไปได้เลยนะครับ กรณีนี้เราจะมาเปลี่ยนที่ช่อง 2 นะครับ จะเป็น 144600 นะครับ เราจะลองที่ 144600 แล้วก็ตัวนี้ก็มาที่ 144600 นี่นะครับ พอเปลี่ยนภาครับภาคส่งก็จะเปลี่ยนด้วยเลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูความถี่ได้เลย อยากรับอยากส่งแบบไหน จะ high จะ low scale อะไรอย่างนี้ครับ ก็ตั้งได้หมดนะครับ ส่วนวิธีการอื่นๆก็จะสอนเหมือนเดิมวิธีเอาเป็น key function นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เอาแค่ง่ายนะครับง่ายๆเนาะ key function ก็จะมี A B C นะครับ A B C คือตรงไหนนะครับ A ก็คือตรงนี้ครับ นี่ครับ ตรงนี้เลย A B C D นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ส่วน slide key ก็จะมี slide key 1กับ 2 ก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย ส่วน A key A เหมือนกันนะครับ แต่คือต้องกดแล้วก็รอต้องกดแล้วก็กดค้างนะครับ กดค้างเนาะ B C D ก็มีเหมือนกันนะครับ เราสามารถทำได้หมดเลยครับ ตรงนั้น แล้วแต่เราจะเลือกไปนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำสั่งเยอะแยะเลยครับ เราก็เลือกได้หมดครับ ส่วนใหญ่ที่เราใช้ก็จะมี Channel Up Channel Down Low Power แล้วก็ Lock นะครับ เขาตั้งไว้อันนี้ถูกต้องนะครับ ที่เราใช้แบบประจำประจำนะครับ ส่วน Slide Key 1 Slide Key 1 กับ Slide 2 ก็ส่วนใหญ่เป็นสแกนกับมอนิเตอร์ตอนนี้ก็โอเคแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้เลย วิธีการก็จะไม่ยุ่งยากนะครับ ส่วนวิธีการตั้งภาครับภาคส่งหรืออื่นๆนะครับ ขอไม่สอนนะครับ ขอข้ามเนาะสำหรับท่านใดที่สนใจจะทำก็ต้องรับความเสี่ยงเองนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ทำให้เป็นเสี่ยงที่เครื่องจะพังได้นะครับ เสี่ยงที่เครื่องจะพังได้นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ วิธีการหลักๆก็จะประมาณนี้ครับคร่าวๆเนาะ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรครับ ส่วนนี่ครับตัวอื่นๆก็ขอไม่สอนนะครับ ให้ผ่านไปเลยเนาะวิธีตั้งสแกนก็ทั่วๆไปครับ สแกน1วิ2วิก็แล้วแต่เราจะตั้งนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ยากครับตรงนี้ ทำได้เลย นะครับ ส่วนจริงๆสามารถใช้ได้หลายช่องไหมก็เยอะนะครับนี่ครับมีทั้งหมดแบบประมาณ 16 กลุ่มเลย 256 ช่องนะครับ มีทั้งหมด 256 ช่องเลยนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ ตรงนี้ 256 ช่องเลย ทีนี้มาดู วิธีการที่เราจะ Memory เข้าในตัวโปรแกรม ในตัววิทยุนะครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับ ตัววิทยุตัวนี้ก็ยังเป็น PC clone อยู่เนาะเราสามารถ Memory เข้าไปได้เลยนะครับ กดที่ดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดนะครับ กดเข้าไปเลย แล้วก็ตัวเครื่องก็จะอ่านไปเรื่อยๆนะครับ ตัวแถบก็จะอ่านไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ อ่านไปเรื่อยๆแบบนี้เลยครับ ใช้งานง่ายๆครับ วิธีการก็ไม่ยุ่งยากมากมายนะครับ ตัวนี้ นี่ครับ กดโอเคไปเลยครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้เราก็จะเปลี่ยนความถี่ได้แล้วนะครับ เอามาดูกันเลยนะครับ นี่ครับดูที่จอเล็กนะครับ ดูที่จอเล็กนะครับ นี่ นะครับ เรากด volume up ก็จะเป็นเห็นนะครับ 144 600นี่ครับ เราจะเปลี่ยนได้แล้ว นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยครับผม วิธีการโปรแกรมก็ไม่ยากครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ง่ายๆสำหรับตัว VX 420 424A -2-5 นะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจชุดสายโปรแกรมนะครับ ก็ ทักไลน์แอดมาได้นะครับ อยู่ใน ID Line เหมือนเดิมนะครับ จะมี QR code ขึ้นเหมือนเดิมนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยครับ แต่ว่าท่านใดที่สนใจสั่งซื้อผ่านแพลตฟอร์มนะครับ ก็จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งราคาสั่งตรงกับร้านกับ ราคาสั่งซื้อผ่านแพลตฟอร์ม ก็จะราคาแตกต่างกันมากนะครับ เพราะว่า ถ้าสั่งตรงกับร้านก็จะถูกลงหน่อยนะครับ หรือว่าถ้าสนใจสั่งซื้อผ่านแพลตฟอร์ม ก็กดลิงก์ด้านล่างนะครับ จะมีลิงก์ให้กดอยู่ด้านล่างนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจชุดก็เหมือนเดิมนะครับ แอดไลน์มาได้เลยเหมือนเดิม LINE @BoboRadioShop เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าสนใจ สายโปรแกรมชุดอื่นๆหรือว่าโปรแกรมอื่นๆหรือว่าสนใจให้ร้านโปรแกรมช่องให้ก็ ทักไลน์มาได้เหมือนเดิมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับว่าคลิปหน้าเราจะไปโปรแกรมรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ